เงินเข้า 100,000 บาท
เงินเข้า100,000 บาทงั้นเหรอ
น้อง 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 นี่น้องโอนเงินมาผิดหรือเปล่า
คุณคะ คุณโอนเงินมาเกินแล้วนะคะ ถ้างั้นเดี๋ยวฉันโอนเงินที่คุณโอนเกินมาคืนให้คุณแล้วกันนะคะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ ใช่ครับ ก๋วยเตี๋ยวหนึ่งถ้วย ราคาแค่50 บาท แต่ว่าชีวิตของคนหนึ่งคนเนี่ย มันไม่สามารถวัดค่าได้หรอกนะครับ อิงฟ้า เงินที่ใช้หมุนในบริษัท ตอนนี้ยังเหลืออยู่เท่าไหร่
ทั้งหมด 200,000 บาทค่ะเจ้านาย
แล้ว หนี้สินที่บริษัทของเราติดอยู่ล่ะ เท่าไหร่
เจ้านายคะ หนี้สินที่บริษัทของเราติดอยู่ ประมาณ 20 กว่าล้านบาทค่ะ
วินาทีนั้น ผมเอง ก็มีความคิด ที่อยากจะจากโลกนี้ไปเลย แต่ว่าตอนที่ผมเดินผ่านร้านก๋วยเตี๋ยวของคุณ ตอนนั้นผมมีความรู้สึกอยากจะกินก๋วยเตี๋ยวสักถ้วย
น้อง ก๋วยเตี๋ยวไหมจ๊ะ
แต่ว่าตอนนั้น ผมไม่มีเงินติดตัวเลยสักบาท ตอนนั้นผมก็ได้พนันกับตัวเองว่า ถ้าเกิดมีใครเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวผม ผมจะกลับมาต่อสู้ใหม่อีกครั้งหนึ่ง
นี่น้อง ไม่เป็นไรหรอกนะ ชีวิตคนเราเนี่ยมันก็ต้องเจอกับความลำบากกันบ้าง น้องไปนั่งก่อนสิ เดี๋ยวมื้อนี้พี่เลี้ยงน้องเอง